สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMALONE แล้วพบกับผมโอมครับมาฮะทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่โคตรเร่าร้อนสะเดาเจาะใจจริงๆนะครับระหว่างรถถังกับตัวของอิมานกาซาลีเอฟครับถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วอยากจะฟังประเด็นนี้นะฮะนั่งลงฟังไปพร้อมๆกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับหลายๆคนเนี่ยดูช่องผมมาแม่งไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแค่กดติดตามยังไม่กดติดตามให้เลยเว้ยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากเย็นจนเกินไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆช่วย support กันละกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดให้และขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่ฟังแล้วแล้วแบบเฮ้ยต้องกดให้พี่โอมแล้วแหละ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าผมจะพูดแบบนี้นะครับว่ามันมีประเด็นแบบหนักหนักหูผมเลยอะคือผมก็ไม่ได้แบบเสพสื่อโซเชียลอะไรมากขนาดนั้นหรอกครับแต่ผมไปเจอประเด็นที่มันน่าสนใจแล้วมันแบบสะเดาเล่าร้อนหัวใจผมมากนั่นก็คือตัวของอิมานกาซาลีเอฟอะครับเขาลั่นไว้มานานแล้วนะครับว่าเขาอยากจะเจอกับรถถังนะเขาอยากจะลองของเขาอยากจะเจอกับระดับแชมป์อย่างรถถังนะครับซึ่งมันก็ก็ก็ทุกคนนั่นแหละครับที่อยากจะอัดกับแชมป์อ่ะเนาะเพราะว่าถ้าอยู่ในสายมวยใช่ไหมคนที่อยู่ด้านล่าง ranking ไม่ว่าจะอยู่ rank บน rank กลาง rank ไหนก็ตามเขาก็อยากเจอกับระดับแชมป์ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเจอปุ๊บเขาก็ได้เป็นแชมป์มีโอกาสเติบโตไปใน way ของทิศทางมวยก็ถือว่าเป็นหมุดหมายของ นักกีฬาทุกๆคนนะครับซึ่งก็ไม่แปลกที่อย่างตัวรถถังเนี่ยจะโดนแบบใครหลายๆคนอยากจะเจอด้วยนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติมากนะครับซึ่งทีนี้ฮะ มันก็เกิดกระแสขึ้นมานะครับหลังจากที่อิมานกาซาลีเอฟได้ปิดฉากน็อกเอาท์แบบสวยงามใส่ก้องธรณีไปนะครับก็มีแต่คนออกมาโจมตีรถถังนะครับบอกว่าทำไม ONE ปกป้องรถถังทำไม ONE ป้อนแต่นักมวยหมูหมูนักมวยกากๆให้รถถังได้ชกให้รถถังได้เคี้ยวง่ายๆทำไมไม่ให้รถถังเจอของจริงบ้างทำไมไม่ให้รถถังแบบเจอคนนั้นเจอคนนี้นะครับซึ่งผมพูดตามตรงว่าไอ้กระแสไอ้ประมาณเนี้ยมันมีมาโดยตลอดนะครับในอดีตไม่ใช่อีมานกาซาลีเอฟก็เป็นก้องธรณีครับพอไม่ใช่ก้องธรณีก่อนหน้านั้นก็จะเป็นทางฝั่งของตัวของซุปเปอร์เล็กนะครับซึ่ง ผมจะมาชี้แจงทีละประเด็นกันนะแบบไม่อวยฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะฮะเอาแบบว่าเป็นกลางนะแบบว่าเห็นจากข้อเท็จจริงเห็นจากเหตุและผลเป็นหลักนะครับรถถังเจอแต่มวยอ่อนจริงหรือไม่จริงนะครับทุกคนลองคิดในใจนะแล้วเราตอบมาสิจริงหรือไม่จริงอ่ะผมได้บอกเลยนะครับว่าจริงครึ่งไม่จริงครึ่งครับทุกคนนี่เฉลยให้ฟังเลยแล้วกันมาฟังเหตุผลกันนะครับผมจะบอกก่อนนะครับว่ารถถังเนี่ย ถามว่าเคยเจอมวยที่แบบอ่อนไหมแบบหมูหมูเคี้ยวง่ายๆเนี่ยเคยเจอไหมเคยครับคนนั้นก็คือจิโตยิปูครับแล้วก็อย่างเอ็ดการ์ทาบาเลสนะครับถามว่าเก่งไหมผมมองว่าถ้าในทักษะเชิงฝีมือนะครับเรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่ไม่ได้เก่งเลยละกันนะครับถ้าเทียบกับมวยณปัจจุบันนะครับสองคนนี้คือ ผมว่าไม่ไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่าดูจากฟอร์มได้ว่าแพ้รวดแพ้รวดอย่างเอ็ดก้าไอ้หนุ่มประดิษฐ์อุปกรณ์นะครับแพ้น็อกทั้งสามไฟนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีศึกให้ได้ต่อยเลยนะครับหายาวนะส่วน มวยที่รถถังเจอเกรดแบบกลางๆนะครับก็มีนะฮะอย่างตัวของทาเกียคาริลอฟนะครับไม่ได้เก่งเวอร์วังระดับแชมเปี้ยนนะครับแต่ก็ถามว่าแบบโอ้โหแบบอ่อนปวกเปียกไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผมก็ยังมองว่าเก่งนะตัวของเดนิสพูลิสนะครับแม้จะแก่เขี้ยวลากดินแต่ก็เข้มอยู่นะครับต่อยล่วงต่อยนับมากันหลายคนอยู่นะฮะแล้วก็อย่างตัวของจาคอบสมิธก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทนแข็งแรงแข็งแกร่งในระดับหนึ่งเลยนะครับอ่ะถือว่าอยู่ในระดับกลางๆแล้วกันสามคนนี้นะแล้วก็เจอกับระดับแชมป์มาแล้วนะครับรถถังก็เคยอัดมานะอ่ะถ้าบอกว่ารถถังเจอแต่มวยอ่อนๆใช่ไหมผมถามคำถามแรกเลยครับแฮกเกอร์ตี้คุณคิดว่ากากไหม ลองตอบมานะครับตอบในใจก็ได้หรือจะพิมพ์บอกมาก็ได้นะครับผมมองว่าไม่กากนะถ้าว่าถ้าบอกว่าแฮกเกอร์ตี้กากเนี่ยไม่เคยเป็นอดีตแชมป์ของมวยไทยแบนตัมเวทนะครับแล้วก็คงจะไม่ได้เป็นแชมป์ของฝั่งคิกบ็อกซิ่งแบนตัมเวทหรอกนะครับนี่คือระดับแชมป์นะฮะเพชรดำครับนี่ก็อดีตแชมป์ของ one Championship เหมือนกันในยุคที่เสี่ยโบ๊ทยังพังงาดในศึก one นะครับเรียกได้ว่าแบนตัมเวทฟลายเวทนะครับเสี่ยโบ๊ทครองบัลลังก์เลยนะครับยุคก่อนนะอ่ะแล้วก็อย่างตัวของซุปเปอร์เล็กทุกคนคิดว่ากากไหมอ่ะนะครับนี่รถถังก็เจอมาแล้วครับอ่ะแล้วอย่างดิมิทรีจอห์นสันคิดว่ากากไหมครับนี่ก็คือระดับตัวตึงตัวท็อปตัวปั้นของ one เลยนะครับตอนตอนนี้ก็ขึ้น Hall of Fame ของ one ไปแล้วนะครับเพราะว่าแขวนนวมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกากไหมไม่กากนะไทเครุกากไหมครับทุกคนผมก็มองว่าไม่กากนะครับอ่ะ และแถมให้อีกหนึ่งคนที่ไม่ได้อยู่ในศึก one นะแต่ก้าวผงาดไปสู่ศึกระดับโลกไปถึงมวยสากลอาชีพแล้วนะครับเพิ่งแพ้ไฟล่าสุดนี่เองอย่างเทนชินนาซึกาวะครับทุกคนคิดว่าไอ้บักเทนชินกากไหมครับไม่กากนะนี่คือระดับตัวท็อปที่เคยแตะเข็มขัดแชมป์ทุกคนนะครับ ตัวของเพชรดำเนี่ยโอเคฟอร์มหลังๆมาอาจจะ drop ใช่ไหมแต่ช่วงก่อนที่แกอยู่ใน one เนี่ยนี่ก็คือตัวตึงตัวแข็งคนหนึ่งเลยนะครับที่เดือดๆนะครับอ่ะพูดถึงฟอร์มรถถังกับอีมานกาซาเลียฟก็ต้องยอมรับกันว่ารถถังเนี่ยเจอมาเยอะมากแต่อัตราการน็อกเนี่ยก็น้อยกว่าตัวของอีมานกาซาลีเอฟนะครับแต่ถามว่ามวยสาย entertain แบบรถถังนะครับก็เราก็พอจะเข้าใจกันได้อยู่ถูกต้องไหมอันนี้คือไม่อวยนะถามว่าฟอร์มอีมานมันดีจริงไหมดีจริงนะครับแต่ไปเทียบอีกเรื่องหนึ่งกันก่อนดีกว่าว่าในหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ ในยุคของที่รถถังตอนนั้นณตอนนั้นเป็นแชมป์อยู่ถ้าทุกคนดูและจำได้ทุกคนจะรู้เลยว่า ranking มันจะมีเดนิสพูลิสครับมีจาคอบสมิธครับมีซุปเปอร์เล็กครับแล้วก็อาจจะเป็นทางฝั่งของใครนะผมจะไม่ผิดมีทาเกียและใครอีกคนนี่แหละ นาอิโตะอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับประมาณนี้ครับก็อยู่ weight weight ประมาณนี้แล้วก็ candidate สำคัญที่หลายๆคนโฟกัสให้ขึ้นไปต่อยกับรถถังนะครับนั่นก็คือก้องธรณีไม่ใช่ก้องธรณีนั่นก็คือซุปเปอร์เล็กครับเอ่อที่ใครบอกว่าให้รถถังหนีซุปเปอร์เล็กรถถังไม่ยอมชกกับซุปเปอร์เล็กตอนนั้นรถถังมีปัญหาบาดเจ็บนะครับพอได้อัดกันจริงแล้วเป็นยังไงครับทุกคนมองว่าฝีมือมันห่างกันมากไหมผมก็มองว่าถ้าไม่ติดลูกนับลูกนั้นนะผมก็มองว่าสองคนนี้เขาก็สู้กันได้แบบเรียกชนิดที่ว่าพอสูสีนะแต่ซุปเปอร์เล็กก็ยังดูมีภาษีดีกว่านะครับแต่ภาพรวมมันก็ไม่ได้แบบห่างกันแบบโอเวอร์เกินไปเพราะฉะนั้นอัดกันได้ไหมอัดกันได้ก็สูสีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จึงบอกว่าในยุคสมัยที่รถถังเป็นแชมป์หน้ามวยของ weight flyweight หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ฟังดีๆนะทุกคน หน้ามวยยุคนั้นมันเป็นแบบนี้ไงมันมีแต่ประมาณนี้นะครับซึ่งพอกลับมาณปัจจุบันนะครับก็จะเป็นก้องธรณีน้องโอใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดเป็นตัวอัสลามจอนเป็นอาคีฟอูรุซาดาใช่ไหมที่แบบว่าน่ากลัวแล้วก็อิมานกาซาลีเอฟแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นนักมวยหน้าใหม่ทุกคนนะครับยุคที่รถถังเป็นแชมป์ก้องธรณียังต่อยใน one lumpinee ใน one เล็กอยู่เลยทุกคนเข้าใจไหมอีมานกาซาลีเอฟไม่ต้องพูดถึงครับยังไม่ได้มาอยู่ในศึก one ด้วยซ้ำนะครับยังอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเขาอยู่หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบได้แต่ที่แน่ๆคือยุคที่รถถังเขาดังแล้วเขาพังงาดอะตัวอีมานกาซาลีเอฟยังไม่ได้เกิดมาอยู่ในศึก one เลยนะครับเพราะย้อนไปดูไฟต์แรกไฟต์ที่อีมานมาต่อยในศึกครั้งแรกของ one นะครับมาต่อยวันที่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมปีที่สองพันยี่สิบสี่ครับเออสองพันยี่สิบสี่นะครับก็นับย้อนไปจากนี้ก็ประมาณสักสองปีถูกต้องไหมครับตอนนี้มันขึ้นสองสิบหกเองนะครับอ่ะก็ถือว่าปีเดียวอีมานไต่ขึ้นมาได้ในระดับที่ติด ranking แล้วก็มีแบบว่ามุมมองว่าอยากจะให้ขึ้นไปชิงแต่มันคือการเดินทางของเขาในหนึ่งปีเองนะครับในหนึ่งปีแต่รถถังครับต่อยสตาร์ทศึกแรกนะครับต่อยวันที่ยี่สิบสองเดือนกันยาปีสองพันสิบแปดครับห่างกับอีมานกาซาลีเอฟเจ็ดปีเต็มๆด้วยกันนะครับที่กว่าอีมานจะเข้ามาต่อยในศึก one รถถังต่อยล่อไปแล้วเจ็ดปีด้วยกันเพราะฉะนั้นรถถังเนี่ยแน่นอนนะครับว่าด้านชื่อเสียงเงินทองสภาพคล่องของเขาแล้วก็การได้รับยอมรับแบบทั่วโลกอย่างเงี้ยรถถังเข้าไปไกลแล้วนะครับพิสูจน์ได้จากผู้ติดตามยอด follower บน ไอ จี ครับรถถังล่อไปสามล้านคนนะครับสามล้าน สามจุดหนึ่ง ล้านผู้ติดตามซุปเปอร์เล็กที่ว่ามาเบียดเบียดเคียงเคียงใกล้ๆกับรถถังเนี่ยครับแบบ <coughs> ฝีมือเอ่ยทุกนู่นนั่นนี่แล้วก็เคยเอาชนะรถถังมาได้นะผู้ติดตามยังไม่ถึงครึ่งของรถถังเลยครับมีเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน คนเท่านั้นนะครับประมาณนะฮะส่วนน้องนาบิวครับที่แบบว่าแข็งแรงแข็งแกร่งเติบโตมาเป็นแชมป์รูปร่าง body สูงยาวผู้ติดตามมีเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คนเองนะครับแล้วก็ไปดูตัวของอย่างตะวันฉายแล้วครับระดับแชมป์นะฮะอันนี้ หนึ่งจุดสาม ล้านนะครับอ่ะแล้วก็ไปดูทางฝั่งของอัสซาดูลาครับผู้ติดตามณปัจจุบันเพียงแค่ สี่หมื่น คนเท่านั้นนะครับมึง ซึ่งมันน้อยแบบน้อยมากถ้าเทียบกับรถถังและชื่อเสียง global ในระดับโลกเจอกับแบบซูเปอร์สตาร์เจอกับอินฟลูเอนเซอร์หรือเจอกับแบบ ดาราระดับท็อปนะครับหรือเจอกับระดับฮอลลีวูดหรือเจอกับนักกีฬาระดับท็อปด้วยกันรถถังไปกระทบไหล่กันมาแล้วทั้งสิ้นนะครับนี่คือสิ่งที่รถถังมีแต่ทุกคนที่ผมเอ่ยชื่อไปทั้งหมดเนี่ยไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นชื่อเสียงกับฝีมือมันอาจจะไม่เท่ากันแต่รถถังสิ่งที่เขามีแน่ๆเลยคือการเป็นซูเปอร์สตาร์ดาวค้างฟ้าของ ONE Championship ครับและเขาเป็นเพียงแค่คนคนเดียวเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ใน ONE Championship คนอื่นทำไม่ได้นะครับพูดถึงว่านักกีฬาที่เป็นคนไทยแท้ๆนะครับมีเพียงรถถังเพียงคนเดียวเท่านั้นครับที่เป็นแบบนี้ได้และเขาคือที่สุดของที่สุดนะครับก็ไม่แปลกใจนะครับว่า ONE เดินทางมาได้ขนาดนี้ไกลขนาดนี้ส่วนหนึ่งเพราะ The Iron Man อย่างรถถังด้วยนะครับที่คอยค้ำจุนจุนเจือเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเติบโตกันมาด้วยกันครับก็ ถามว่ามวยมันควรจะได้เจอไหมอันนี้ผมสรุปให้ฟังเลยนะครับว่าอย่างไรสุดท้ายแล้วท้ายสุดมันก็จะต้องได้เจอกันอยู่ดีมันหนีกันไม่พ้นครับทางมวยมันจะได้เจอกันยังไงก็ได้เจออย่างรถถังกับซุปเปอร์เล็ก ที่ทุกคนบอกว่ารถถังหนีมั่งนู่นนั่นนี่มั่งเจ็บมั่งแอบป่วยแบบโอ้โหแบบทุกอย่างนะครับสาทุกสารทิศโถมใส่รถถังถามว่าสุดท้ายได้เจอกันไหมก็ได้เจอกันอยู่ดีครับและผมจะบอกให้นะครับว่าในช่วงอดีตถ้าทุกคนย้อนไปสัก สี่ห้า ปีที่แล้วช่วงรถถังล่างทองที่ซ้อมอยู่กับซ้อเอยังอยู่กับค่ายจิตเมืองนนท์อยู่ตอนนั้นเราก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ารถถังณวันนั้นนะครับคือรถถังที่แบบร่างกายเขาแข็งแรงแข็งแกร่งโดนแฮกเกอร์ตี้หวดก้านคอแฮกเกอร์ตี้ออกมาพูดเองเลยนะครับว่าผมซัดเข้าไปเต็มเต็มเต็มข้อเต็มแข้งเต็มร่องตีนผมเลยแต่รถถังยังอยู่ได้และเดินบวกผมต่อแฮกเกอร์ตี้ยังงงเลยนะครับทุกคนอ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราก็พิสูจน์กันได้แล้วนะครับว่ารถถังเขาไม่ได้เจอแต่มวยอ่อนนะคนแข็งๆระดับแชมป์เขาก็เจอมาแล้วนะครับดังระดับโลกอย่างเทนชินเขาก็ปะทะกันมาแล้วนะครับอย่างซุปเปอร์เล็กนี่ก็ยังเป็นแชมป์อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าสุดท้ายนะครับไม่ว่า ONE จะจัดให้ช้าหรือหนืดขนาดไหนก็ตามมันมีระยะเวลาของมันก็รอให้ระยะเวลาพิสูจน์นะครับพิสูจน์ตัวของทั้งรถถังเองแล้วก็ตัวของอิมานกาซาเลียฟเองนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่านอกจากอิมานที่ว่าน่ากลัวแล้วมันยังมีอาคีฟกูรูซาดาอยู่แล้วก็ยังมีตัวของอัสลามจอนอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็ไม่แน่ว่าอาจจะส่งตัวอิมานกับอัสลามจอนมาอัดกันก่อนก็ได้เพื่อรอให้กับรถถังได้อัดกับพี่โอก่อนนะครับเพราะว่าคาดิเดตสำคัญปัจจุบันที่เคยประกบเจอกันมาแล้วมันคือน้องโอฮาม่ามวยไทยอดีตแชมป์รุ่นแบนตัมเวทนะครับเขาอาจจะให้แชมป์มาชนกับแชมป์กันก่อนเพื่อชิงเข็มขัดที่ว่างแล้วใครที่เอาชนะระหว่างอีมานกับตัวของ อัสลามจอนก็อาจจะได้ขึ้นเป็นคู่ชิงแชมป์คนต่อไปก็เป็นไปได้เพราะสุดท้ายแล้วมันตามสำนวนนี้เลยครับระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนครับสุดท้ายแล้วการเวลาจะช่วยตอบทุกคนเองว่าใครกันแน่ที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์สุดท้ายท้ายสุดมันหนีกันไม่ได้ครับแม้ว่าวันจะเลี่ยงแค่ไหนก็ตามสุดท้ายยังไงก็ยังได้เจอกันอยู่ดีฮะเพราะฉะนั้นระยะเวลาหน้าตรงนี้ถามว่าความเป็น popular ความเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยมันยังไม่ส่งอีมานกาซาลีเอฟครับณวันนี้อีมานยังถือว่าเป็นเหมือน หนึ่งคนที่เก่งนะหนึ่งคนที่มีฝีมือนะแต่ยังขาย fight และขาย character ได้ไม่ได้ถึงเสี้ยวของรถถังนะครับแม้ว่าขนาดหัวหน้าแก๊ง big name อย่างนาบิลเนี่ยที่ดังขึ้นมาในช่วงข้ามคืนปีสองปีสามปีขึ้นมาเนี่ยที่เติบโตขึ้นมาดังขึ้นมาก็ยังไม่ได้ global ขนาดรถถังนะครับแม้ว่ารถถังจะเป็นไทยแท้ๆพูดอังกฤษได้บ้างไม่ได้บ้างนาบิลนี่อังกฤษคล่องป๋ออีมานี่อังกฤษคล่องป๋อนะครับแต่ก็ยังไม่เรียกได้ว่าเอาชนะใจคนดูทั่วทั้งโลกเหมือนรถถังอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้เวลาอีมานเขาเติบโตไปละกันแล้วสุดท้ายท้ายสุดนะครับมวยมันจะได้เจอยังไงมันก็ยังได้ซัดกันอยู่ดีฮะก็แค่นี้เองครับทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่าผลประโยชน์ทางธุรกิจแล้วก็วิถีทางมวยมันหนีกันไม่พ้นอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่ว่าวันจะหลีกเลี่ยงไม่ให้เจอสมมุตินะครับหลีกเลี่ยงไม่ให้เจอกันสุดท้ายมันจะเจอกันมันก็ยังต้องเจอกันอยู่ดีครับมันจะหนีกันยังไงอ่ะก็มันจ่อคอหอยก็เหมือนกับศึกที่ซุปเปอร์เล็กเจอกับรถถังนั่นแหละครับอ่ะมันก็หนีกันไม่พ้นอยู่ดีนั่นแหละครับก็ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งรถถังแล้วก็ตัวของอีมานกาซาลีเอฟนะครับทุกคนล้วนแล้วแต่มีเป้าหมายด้วยกันทั้งนั้นรวมถึงพี่โอรวมถึงก้องธรณีรวมถึงทุกๆคนด้วยแล้วก็รวมถึงทางด้านผู้จัดอย่าง ONE Championship ด้วยนะครับก็อันนี้มาไขข้อข้องใจให้กับ เอฟ ซี ได้มอง มุมมองที่มันแตกต่างมันมี fact มันมีข้อมูลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจะได้แบบเห็นภาพมันกว้างขึ้นนะแล้วใครที่มาแบบเถียงด้วยอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยผมขอไม่ตอบแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครที่แบบเฮ้ยมีเหตุผลมีมุมมองตรงนั้นตรงนี้วันทงวันที่อะไรใส่เข้ามาระบุเนี่ยผมถือว่าเฮ้ยอาจจะเป็นแบบข้อมูลที่เรามา discuss กันได้ก็ถือว่าสนุกแลกเปลี่ยนกันไปแล้วกันผมอาจจะไม่ได้มองถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วผมก็เชื่อว่ามันไม่มีอะไรตายตัวอยู่แล้วนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันคือวิถีทางของมวยนั่นแหละครับก็ให้ทุกคนมีความสุขกับการดูมวยละกันนะครับก็ลองคิดอันนี้ยังไม่ได้เข้าบทวิเคราะห์เลยนะครับว่ามันอัดกันจริงๆมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไว้ทำคลิปหน้าให้ดูแล้วกันส่วนวิเคราะห์มวยของฝั่งมวยสากลผมทำแน่นอนผมไม่ได้ลืมนะฮะรอแค่มันใกล้ต่อยกันเฉยๆเดี๋ยวผมจะทำให้ฮะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพูดผิดหรือนำเสนอจุดใดผิดไปเรียกใครผิดขอโทษด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ